ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีป่าวิเชียรครับ
ครับ
วันนี้ป่าวิเชียรอยู่บ้านน้องสมโชคนะครับ วันนี้มีอะไรจะมาแจ้งเนาะป่าวิเชียรวันนี้
โอ้วันนี้งดไลฟ์สดนะครับ วันนี้เนื่องจากอาหารของเราไม่มีครับวันนี้
ครับผมวันนี้ความพร้อมครับเนาะ
ยังไม่ได้หาอาหาร
ยังไม่มีความพร้อมครับผมเนาะ
ครับผม
ครับ
พรุ่งนี้
สวัส
น่าจะได้ไลฟ์สดครับผม
ดี ครับผม พอได้เตรียมอาหารเตรียมอะไรมาก่อนเนาะ
ครับวันนี้ควานก็ไม่ว่างด้วยพอดีไป
เพราะว่า ครับผม
ใส่ปุ๋ยหญ้าเพิ่งมาครับผมหาไม่ทันครับ
วันนี้ก็มานั่งคุยกันครับมานั่งเล่นมานั่งคุยกัน
นั่งเล่นครับ
ครับ
ช่วงเย็นๆมานั่งเล่น
ครับ <laughs> ก็ป่าวิเชียรก็ต้องผ่านหน้าบ้านของควานสมโชคทุกวันครับเพราะว่าช้างอยู่อีก เชือกหนึ่งอยู่บ้านศาลาเนาะ อีกเชือกหนึ่งอยู่บ้านนนพยอมเนาะครับเนาะ
ครับ
ก็ห่างมีความห่างอยู่เนาะ
ครับบ้านโรงงานไปตรงกลางพอดี
ก็ ครับ ครับอยู่ตรงกลางครับผมอยู่ตรงกลางก็
ผ่านไปผ่านมาทุกวันครับ
ผ่านทุกวันครับผมเช้าเย็นเช้าเย็น ขนอาหารขนอะไรไปให้ พลายบัวบานเนาะแล้วก็พังน้องเล็กครับเนาะ ก็พรุ่งนี้ เราจะไปไหนกัน ป่าวิเชียร
พรุ่งนี้ตอนเช้าตี 5เราจะไปตัดอ้อยครับผม
ครับตี 5ก็จะไปตัดอ้อยเนาะ
ครับ
ไปของ ควานเขียว
น่าจะเป็นควานเขียวครับผม
ครับผมควานเขียวก็ ขอขอบคุณคุณแม่ FC ครับผมพรุ่งนี้จะไปตัดอ้อย
ครับผม
ก็จะไปกันหลายคนครับผมไปช่วยกัน ก็มาแบ่งกันครับผม
ครับ
เป็น
หลายเชือกครับผม
ครับผมเป็นช้างที่ตกงานเนาะ
ช้างตกงานครับผม
ครับผมก็ให้เป็นกลุ่ม ไปเป็นกลุ่มเนาะ
เห็นแจ้งมาบอกว่าให้ไปตัด
ครับผม ครับ
รวมกัน5 ตี 5
ตี 5
ตี 5
ครับมาปลุกด้วยนะครับคุณบาวิเชียร <laughs> ตี 5ครับ
ประมาณตี 4:30ไปถึงโน่นตี 5พร้อม
ครับ
กลางวันแดดร้อนต้องไปเช้าๆหน่อย
ครับผม วันนี้ก็ไม่ได้ไลฟ์สดครับ วันนี้ ตอนนี้ควานน้องวันดีก็มาแล้วครับกลับมาจาก เยี่ยมลูกมาหาลูกเนาะกลับมาจากไปหาลูกเนาะครับผม
ไปเยี่ยมลูก ที่ขอนแก่น
ครับที่ขอนแก่นก็ตอนนี้ก็ มีคนอยู่ดูอยู่เฝ้าคนหนึ่งอยู่ครับ
ครับ
ของป๋าวิเชียรมีคนเฝ้าไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีคนดูเนาะก็ต้องผูกดีๆครับเนาะ
ครับ
<laughs> เหมือนของควานอีกเชือกหนึ่งก็หลุดไปกินต้นกล้วยกินอ้อยเขา
ก็
ก็ต้องเสียเงินเสียทองครับก็
ช่วงเช้าก็มีลูกชายดูอยู่
มีลูกชาย
ลูกชายตัวเมียลูกชายดูได้แต่ตัวผู้ไม่ได้
ครับผม เนาะ ก็ผูกดีๆครับผมเดี๋ยวหลุดไปกินของเขาก็จะลำบากอีกครับผม <coughs> ผมไปเราไม่รู้ว่าจะกลับตอนไหนเนาะ
ไม่รู้มันไกลหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ยังไม่เคยไป
ไอ้ที่ที่เราจะไปเราไม่รู้จักเลย
<laughs> ที่ที่จะไปยังไม่รู้จักครับจะไปรวมตัวกันที่บ้านหนองบัวเนาะ
ยังไม่รู้จัก ครับให้ควานเขียวก็พาไป
ครับผมก็ขอบคุณคุณแม่ FC ทุกท่านครับ ที่เมตตาพวกเราช้างตกงานครับผม
เมตตาอาหารช้างให้กับพวกเราช้างตกงานเนาะ
ครับ ก็วันไหน มีมาไลฟ์สดก็จะมา บอกให้ครับผมฝากคุณแม่
ฝากแม่ FC ด้วยนะครับ
FC ครับ
ช่วยติดตาม
โครงการ
ด้วยนะครับผม
ทำบ้านให้น้องสมโชคครับผม
ครับผม
ตอนนี้ก็ ควานน้องสมโชคครับ ผมควานรถครับผมพูดง่ายๆควานรถเนาะ
ครับ
ควานรถก็คุณหมอแจ้งราคาแล้วก็ เราได้โอนตังไปแล้วครับก็ ยอดทั้งหมดก็เป็น 5,460 บาทครับผมรวมค่าส่ง 5,460 บาทครับผมเราซื้อ
5,460 บาท
เราสั่งมาโหลหนึ่งก่อน
ครับ
สั่งมาโหลหนึ่งก่อนแล้วก็ขอ ก็วันนั้นหมอมาครับควานก็ได้ขอเป็นยาล้างตาครับ
อ๋อ
ขอเป็นยาล้างตาไว้ด้วยแล้วก็เป็นสลิงเป็นถุงมือครับ ถุงมือครับ เพื่อไม่ให้ดวงตาของน้องเขาติดเชื้อครับผม
น้องสมโชค
ครับ ของน้องสมโชคครับผม สั่งแล้วครับผมฝาก ก็เลยมาบอกกล่าวคุณแม่ FC ครับ ให้รู้ว่าการสั่ง วันหน้าจะมา ดูวิธีการล้างนะครับเนาะวิธีการหยอดวิธีการล้างครับผม
ครับจะถ่ายวิธีการล้างให้ดูครับผม
ถ่ายวิธีการหยอดวิธีการล้างให้ดูครับ แต่ก็ ถ้าความจริงอยากเป็นไปได้ก็อยากให้ มีซองมีอะไรเนาะเดี๋ยวเราต้องหาที่ผูกล็อกคอครับ
ต้องหาที่ล็อกคอทำนั่นก่อนนะครับ
ครับผม ครับผม ต้องหาที่ล็อกคอน่าจะเป็นตรงนี้ได้อยู่ครับเป็นต้นไม้ ตรงนี้น่าจะได้อยู่ครับครับผม
ได้อยู่ฝั่งนี้ก็ได้
กาวยังอาทิตย์ เฮ้ จะกาวในยุ่งจะกาวแก้วยุ่ง <coughs> นะครับ ตอนนี้ <laughs> ก็ลำบากเรื่องน้ำครับผมที่บ้านก็
น้ำไม่ค่อยไหล
น้ำไม่ค่อยไหลครับ ก็ มี พ่อน้องขุมทรัพย์ครับเพราะว่าที่บ้าน มีปั๊มเก่าอยู่ ให้ทางควานรถหาแต่เป็นตุ่มใหญ่ครับผมมาเก็บน้ำไว้เวลาน้ำไม่ไหลก็จะได้ ใช้ปั๊มครับ
ดูดมาใช้
ครับผมใช้ปั๊มน้ำจะได้แรงหน่อยก็ เราจะได้อาบน้ำอาบอะไรให้น้องเขาสดชื่นด้วยครับ
ครับ
เพราะว่าต่อไปเป็นหน้าร้อนเนาะ
ครับ
หน้าร้อนช้างก็หลายเชือกก็ ถ้าวันไหนน้ำไม่ไหลมันก็ลำบากครับค่อนข้างที่จะเหนื่อย ค่อนข้างที่จะลำบากครับเพราะว่า
ใช่ มันอยู่ที่สูง
ครับมันอยู่ที่สูงเราก็ต้องหิ้วน้ำมาจากนู้นครับ ใส่ตุ่มหิ้วน้ำมานะครับใส่เขาเรียกอะไรนะถังเนาะถังสีเนาะ ประมาณ 3-4 รอบครับ น้ำเขาช้างเขาก็ไม่มีอะไรอาบเลยเนาะ แต่ถ้าเรามีน้ำที่แรงเราก็
ที่เก็บไว้มันก็ดี
สามารถฉีดสามารถอะไรให้เขาอาบได้เนาะ
ครับน้ำมันไหลลงข้างล่างมันจะแรงกว่าเราจะใส่ไว้ที่สูง
ครับผม
ปล่อยลงมาข้างล่าง
ไม่ว่าจะเป็นตุ่มใหญ่นะครับวางไว้แล้วก็เราจะเปิดน้ำใส่ให้เต็ม แล้วจะเป็นปั๊มดันขึ้นมานะครับ
ปั๊ม
พ่อน้องขุมทรัพย์เขามาเขาบอกเขามีปั๊มตัวเก่าอยู่ครับ ครับก็ว่าเขาพูดบอกเมื่อวาน เพราะว่าตอนนี้เขาใช้พลังงานแสงอาทิตย์แล้ว
อ๋อโซลาร์เซลล์
ครับ ครับ ก็มีปั๊ม ที่คุณแม่มอบให้แล้วครับเป็นปั๊มแสงอาทิตย์เนาะ
ใช่น่าจะโซลาร์เซลล์เลย
ครับ น่าจะใช่ครับ
พลังแสงอาทิตย์
ครับ ก็ วันนี้ก็ควานก็มีเรื่องมามีข่าวมาแจ้งให้คุณแม่ FC
ไม่ทราบเนาะ
ทราบนะครับผมว่า
วัน ไม่ได้ไลฟ์สดวันนี้
ครับผมเรายังค้างอยู่กี่ตะกร้านะ
200 คะแนน
200คะแนนนะครับผม
ประมาณ 200คะแนนครับ
ค้างอยู่200คะแนนนะครับ6ตะกร้า
วันหลังเดี๋ยวเราจะมาไลฟ์หาหญ้าให้ช้างสักวันหนึ่งเนาะ
ก็ <laughs> ครับผมก็จะมา
หา
หาเรื่องอาหารอะไรนะครับให้ช้างเนาะ
ครับไลฟ์ให้ช้างสักหนึ่งวัน
ครับ ครับผมเพราะว่า
จะได้ค่าอาหารซื้อไว้ให้กิน
น้องเล็กบัวบานก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
ไม่มีรายได้ช่วงนี้
ให้กินครับก็
หารายได้หาหญ้าสักวันหนึ่งแล้วค่อยมาช่วยสร้างบ้านสมโชคต่อครับผม
จะมา เพราะ ครับผม เพราะว่างบสร้างงบเหล็กเนาะเหล็กก็
งบเล็ก ก็ครบแล้วครับ
ครบแล้วครับเหลือแต่หาค่าช่างกับหาสังกะสี
ค่าสังกะสี
พอเราก็ พักให้คุณแม่ FC ได้ห
หายใจบ้าง
<laughs> ายใจบ้างครับวันหน้าเราก็จะมาหาไลฟ์หาอาหารครับ
ครับ
อาหารให้ น้องวันดี น้องสมโชคแล้วก็ พลายบัวบานพังน้องเล็กครับผม
ครับ
ก็เป็นช้างตกงานทั้งหมดครับเพราะว่าคุณปาวิเชียรก็ไม่มีรายได้นะก็ เราก็ร่วมด้วยช่วยกันครับผมช่วย
ครับ
ฝากคุณแม่ FC ครับ วันไหนที่เราไลฟ์สดก็
ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับช่องเล็ก
ฝากมาติด มาให้กำลังใจครับผมติดตามพวกเราแล้วก็ให้กำลังใจครับ ก็ ฝากช้างตกงานด้วยครับผม ก็อาทิตย์หน้าก็จะมาเพิ่มอีกเชือกหนึ่ง
ๆครับ
ก็เราก็จะหนักกว่าเดิมบางทีเราก็จะไล่หาสับปะรดเนาะ
ครับ
พระวิเชียรเอาคันเล็กก่อนเนาะ
คันเล็กเราลองดูก่อนครับถ้าเผื่อมันได้คันใหญ่เราก็
ครับผมตอนครับผม ครับ ไม่เราก็ เอาคันเล็กก่อนเพราะว่าเราก็มาแบ่งเรากันกินเนาะ
คันเล็ก ครับ
ครับก็ได้สัก คันเล็กคันหนึ่งก็เราแบ่งกันกินก็น่าจะได้สักอาทิตย์หนึ่งอยู่หาอะไรเสริมๆไป
ครับ
ครับหาอะไรเสริมๆไปเพราะว่า แค่นี้เราก็ รบกวนคุณแม่ FC มากมายครับผมก็ ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีบ้างอะไรบ้างก็
เกรงใจเนาะ
ครับผมเกรงใจ
เราไลฟ์บ่อยก็อย่างว่าเลยครับ
ครับ ครับ ต่อไปเรามีโครงการอะไรก็จะมาแจ้งให้คุณแม่ FC ได้ทราบครับผม
ครับผม
เพราะว่าวันนี้ก็ ป๋าวิเชียรก็แวะเข้ามาครับก็
แวะเข้ามาเล่นครับผม
มาปรึกษากันครับ มาคุยกันว่า วันนี้เราไม่พร้อมอะไรสักอย่างครับ ต่างคนต่างลำบากก็ ไม่มีอาหารครับยังไม่มีอาหารที่จะไลฟ์สดเมื่อเช้าควานก็วิ่งไป หาอ้อยครับ ดูอ้อยดูอะไรก็ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับไม่มีแล้วก็ ดูกล้วยครับ ไปดูกล้วยก็ สภาพกล้วยยังไม่ค่อยดีครับมันมีนิดนึงครับ
มีไหม อ๋อไม่พอใช่ไหม
มีนิดนึงครับผมไม่ ก็ มีแบบ 3-4 หวีอย่างนี้นะครับ ก็เลย
ไม่พอ
ยังไม่ได้เอามา
น้องช้างก็กินไม่อิ่มเนาะถ้ามันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
<laughs> ก็วัน หน้าให้พร้อมครับผม น่าจะเป็น มะรืนนี้เนาะ มะรืนนี้
ไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้ครับผม
ครับผม
พรุ่งนี้มั้ง
พรุ่งนี้เนาะ
น่าจะพรุ่งนี้เพราะว่าเรา
ครับผม
ได้ไปหาอ้อยหาอะไรพรุ่งนี้
ครับ เราไปหาอ้อยพรุ่งนี้ก็ครับผมไม่รู้ว่าจะกลับตอนไหนเนาะ
เด็กไม่เกิน10 โมงนะจะไม่เกิน10 โมง
ถ้าไม่เกิน10 โมงก็โอเคนะครับก็ ยังไงก็ฝากคุณแม่ FC ด้วยครับผม
ฝากติดตามช่องน้องสมโชคด้วยนะครับผม
ช่วย ครับผม ฝากติดตาม
ว่าเราจะมีไลฟ์สดวันไหนก็ฝากด้วยครับผม
ช่อง น้องสมโชคครับ แล้วก็เป็นฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องเปิดใหม่ครับ ช่องพลายบัวบานพังน้องเล็กครับ แล้วก็ ฝากติดตามพวกเราด้วยครับ วันไหนที่พวกเราไลฟ์สดก็เข้ามาดูให้หน่อย
ฝากแม่ FC เข้ามาแวะมาให้กำลังใจเนาะ
<laughs> ครับผม แวะเข้ามาให้กำลังใจพวกเราหน่อยครับ ก็ อยู่กันโดดๆครับสี่เชือก
สีเชือกห่างจาก
<laughs> ครับผม ครับ
เขามันไกลไปจะไปกับร่วมกับเขาก็ไกล
ก็ ครับอยู่กันสี่เชือกโดดๆครับ เพราะว่าอยู่ห่างจากเพื่อนฝูงเขาก็ จะไปหาเขาก็ค่อนข้างลำบากครับเพราะว่าครับ
ไปกลับก็ลำบากครับผมไปกลับทางไกลสงสารช้างเขาเดินไปเดินกลับมันจะมืดหน่อย
ครับ ครับ
ทีนี้ก็ยังมืดเลย
ก็ <laughs> ก็ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราครับช้างตกงานนะครับผม ครับ ฝากมาช่วยอุดหนุนอาหารเลี้ยงช้างพวกเราหน่อยครับผมวันไหนที่ช่องน้องสมโชคไลฟ์สดก็ฝากคุณแม่ FC ครับ ครับผม สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็มาแจ้งเรื่องยาแล้วก็ มาบอกกล่าวคุณแม่ FC ครับบางทีบางท่านก็ ดูพวกเราอยู่ครับว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นช่อง
ครับผม ตั้งใจจะรอเราเนาะ
พลายสมโชคไลฟ์สดเนาะครับก็ มาแจ้งให้ทราบครับวันนี้พวกเรายังไม่พร้อมครับ
ครับผม
ไม่มีอาหารเลยครับหมด ก็ควานก็วิ่งไปพาคุณแม่ไปซื้อปุ๋ยด้วยครับเมื่อเช้า เอาไว้มาใส่หญ้าแล้วก็ใส่ข้าวครับที่กำลังหว่านอยู่ครับ วิ่งดูกล้วยแถวเขตชุมพลก็ไม่มีครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม วันนี้ก็ คุณป๋าวิเชียรมีอะไรไหมครับ
อ๋อไม่มีอะไรครับมาชี้แจงบอกคุณแม่ FC ทุกคนครับผมจะได้เผื่อรอพวกเราเนาะ
วันนี้มา <laughs> รอแล้ว
บางทีก็เคยเห็นไลฟ์ก็รอเนาะ
ครับผมก็
ก็มาชี้แจงครับผมจะได้ไม่ต้องรอเนาะ ยังไงก็ฝากแม่
ครับผม
FC ทุกคนด้วยนะครับผมฝากช่องน้องสมโชคด้วยนะครับไลฟ์สดครั้งแรกน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละครับเมื่อวานครั้งแรกอยู่แต่น้องขุมทรัพย์มาช่วยเนาะเมื่อวานสองช่องครับ
ครับผม ครับ ครับเมื่อวานน้อง พ่อน้องขุมทรัพย์มาช่วยครับ
ครับผม
ก็ช่วงนี้ก็พ่อน้องขุมทรัพย์ลำบากครับเดินสายวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้หยุดครับ
ครับผม
อาจจะ <laughs> ลำบากก็ เกรงใจครับ ทางพวกเราก็เกรงใจพ่อน้องขุมทรัพย์มากครับผม เพราะว่า
เป็นธุระให้เราทุกอย่างเนาะ
ครับเป็นธุระให้เรามาก็ กว่าจะได้กลับครับผมช้างที่บ้านก็รออาหารรออะไรก็กว่าจะได้หลับได้นอนครับพวกเราก็เกรงใจครับก็ ตอนนี้พวกเราเปิดช่องเปิดอะไรเองได้แล้วก็จะค่อยๆไปครับ
เพื่อได้ช่วยเขาบ้างเนาะเพื่อช่วย
ครับผมครับผม ครับก็
พ่อน้องขุมทรัพย์
จะ แบบค่อยๆไปครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป <laughs> ได้วันละนิดวันละหน่อยก็ ไปวันละนิดวันละหน่อยครับก็ จะเป็นช่องเล็กๆครับฝากคุณแม่ FC กดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคนะครับ
ครับฝาก
ขอให้ยอดซับ ขึ้นไวๆครับผม
<laughs> อย่าลืมดันช่อง
<laughs>
<laughs> พลายบัวบานพังน้องเล็กด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ฝากอีกช่องหนึ่ง
ฝากดูคุณแม่ด้วยครับผม
ยังเปิดได้4 วันครับผม
<laughs>
สุดท้ายนี้กันเนาะ
ครับ
มีแค่นี้เลยเนาะ
ครับสุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากครับก็
ครับ
ขอให้คุณแม่ FC ทุกท่านครับ
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับร่ำร่ำรวยรวยอย่าเจ็บอย่าจนครับผม มีความสุข ตลอดไปครับผม ครับแค่นี้
คลิปนี้จบแค่นี้เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม